สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ สนุกกับคณิตบายครูจอยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องตัวประกอบเฉพาะค่ะ การหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับใดๆนั้น เราจะต้องหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับนั้นๆก่อนนะคะ จากนั้นจึงค่อยพิจารณาตัวประกอบเหล่านั้นว่ามีจำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง ซึ่งจำนวนเฉพาะเหล่านั้นเราเรียกว่า ตัวประกอบเฉพาะค่ะ ตัวอย่าง ตัวประกอบของ สิบสอง ประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง ค่ะ ตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง นั้น ประกอบด้วย สอง และ สาม นะคะ ทั้งนี้เพราะว่า สอง และ สาม เป็นตัวประกอบของ สิบสอง และเป็นจำนวนเฉพาะด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูจอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดติดตาม สนุกกับคณิตบายครูจอยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ